สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ สวัสดีพวกแก สวัสดีครับ สวัสดีนะ สวัสดี สวัสดีครับ ฉันมีนี้มันเกินแต่มันไม่มีไม่พ้น ทำอะไรไม่รู้ กินข้าวด้วยกันนะ นี้พาทุกคน มา นั่งกิน ข้าวผัด ข้าวผัดหมูกรอบ อร่อยมาก เลยครับ ข้าวผัดหมูกรอบ ร้านนี้นะ ร้านประจำ ถ้าพวกเธออยากกินน่ะ ตามหาได้เลยเนาะ ฮะ แต่ถ้าเธอ ไม่อยากกิน นะฮะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่อยากกินก็เหมือนเธอไม่คิดถึงกันเพราะว่า เธอ มัวแต่คิดถึงมัน มันเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะทุกคนสองเพลงนะอย่าลืมไปฟังสองเพลงนะ สองเพลงนะ เข้าใจไหม มันเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ สองเพลง สวัสดีม้วน สองเพลงอ่ะ ลืมไปฟังกันนะเพราะว่าสองเพลงนี้เป็นเพลงที่ โคตรเท่ โคตรตึง โคตรอันตราย ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะสำคัญคือ หล่อมาก คนเรามันชมตัวเองก็ได้นะเอาจริงๆละ อืม นะครับ แบบนะนะ เพลงชื่ออะไร มีสองเพลงนะเพลงแรกชื่อ ไม่ได้คิดนะครับผมจะมีเต็มหลุยหมีภู ตัวหนึ่งหนึ่งเพลงชื่อเพลงว่า ซี Drug คืนนี้ต้องทำไงอย่าลืมไปฟังกันนะจ๊ะ ลืมนะ มันมีสองเพลงนะออกมาสองเพลง ฟังเพลงเดียวเนี่ยปุ๊บ ต้องฟังสองเพลง พอหรือป่ะ เพลงหนึ่งปุ๊บกำลังแบบเต้นๆเลยเต้นๆปุ๊บอยากพักคูลดาวน์แป๊บนึงก็ฟังอีกเพลงหนึ่งพออีกเพลงนึงเสร็จปุ๊บรู้สึกแบบเว้ยมันนิ่งมันนั่งนานไปแล้วก็เปิดไฟอีกเพลงหนึ่งลุกขึ้นมาเต้นเห็นนะ รู้ไหมว่าการที่เราอ่ะจะกินไข่ดาวได้นั้นน่ะมันต้องผ่านกรรมวิธีการทำมายังไงไข่ดาวหนึ่งใบเนี่ยนะใช้เวลาทอดประมาณ สองถึงสามนาทีแต่ถ้าเธอคนดีหิวข้าวก็สั่งเองนะถูกไหมอืมต้อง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 อืมแล้วอยากรู้ไหมว่าทำไมเวลาเรากินข้าวผัดเนี่ยถึงต้องมีแตงกวาพอรู้ไหมพอรู้ป่ะอยากรู้ไหมที่การกินข้าวผัดแล้วต้องมีแตงกวาเนี่ยเพราะว่าถ้าเรามีกะหล่ำปีเนี่ยมันจะกลายเป็นกะหล่ำปีน้ำปลาซึ่งมันไม่เข้ากันนะเขาเลยต้องมีแตงกวามาเพื่อให้เรากินได้สบายฮะอืมถูกต้องอืมอร่อยเลยคำคมเกิน <laughs> ไม่อยากรู้ก็ต้องรู้ถูกต้องถ้าคุณไม่อยากรู้คุณก็ต้องรู้ว่าผมพูดอยู่ฟังเรื่องผีกันไหมทุกคนเดี๋ยวเปิดเรื่องผีให้ฟังเอาไหมเอาไหมไหมแต่พูดไปเรื่อยจริงนั่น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 คืออะไรตอนห้าทุ่มทำงานอยู่ครับทำงานอยู่เพลงอะไรดีอ่ะอืมนี่ละกันไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าลำโพงมันออกมาฝั่งนี้จัดไปจัดไปนะเพราะฉะนั้นกินข้าวผัดนะอย่าลืมกินแตงกวาด้วยเพราะว่ามันเป็นของคู่กันฮัลลีเบสคุยเสียงเปลี่ยนอร่อยตามเลยสวัสดีครับหิวเราจะบอกเคล็ดลับให้นะว่าเวลาคนเราหิวอะเวลาคนเราหิวนะพวกเธอฟังดีๆนะมันมีเคล็ดลับอยู่เวลามันมีเคล็ดลับอยู่ถ้าใครหิวนะฟังเคล็ดลับนี้ไว้ดีมันมีวิธีจัดการง่ายๆก็ไปสั่งข้าวกินดิเข้าใจไหม ไปนอนแล้วค่ะพรุ่งนี้มีโอเคครับสวัสดีครับ น้องหิว บอกไปแล้วว่าหิวต้องทำไง อะไรหนู ข้าวผัดหมูกรอบครับ ข้าวผัดหมูกรอบไข่ดาวแตงกวาครับ เอา
อีหลีเด้อโยแมนเพราะไม่ใช่แฟนมันทำแทนกันบ่ได้ถ้ามีดวงจันทร์มันก็ต้องมีดวงดาวถ้าเกิดพรุ่งนี้หน้าหนาวแล้วพี่จะอยู่อย่างไร ถ้าได้เคียงคู่คงจูคู่หัวใจจะพาเธอขี่มอเตอร์ไซค์ ก็เลี้ยวซ้อนท้ายเอาแวนแวน
ฮะ
ถ้ามีดวงจันทร์ก็ต้องมีดาวถ้ามีหน้าร้อนมันก็ต้องมีหน้าหนาวและฉันก็แค่อยากให้ใจเธอมีฉันบ้าง
เดี๋ยวนะปิวนะโอเคขอโทษ เพราะน่ารัก ชอบหน้า เพลงเบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว ปิวแน่ เราจะมาทำการทดสอบ ว่าเราเปิดเพลงของคุณข้าวขวัญแล้วลิขสิทธิ์เขาจะแรงขนาดไหน มาดูกัน เรียกว่าลองของ ข้าวผัดหวานมากหวานจริงเหมือนเขาใส่น้ำตาลเยอะมากนี่ใส่น้ำปลาไปเยอะแล้วนะจนไม่อยากใส่แล้วเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มเกิน เป็นไงดี ของข้าวขวัญ ลองดู คือถ้าไลฟ์ปิวก็คือไปเลย บ๊ายบายฝันดีเลย ก่อนอื่นนะครับผม ต้องขอฝันดีทุกคนไว้ล่วงหน้านะครับกันไลฟ์ปิวนะฮะ <laughs> ฝากด้วยนะก่อนอื่นฝากก่อนสองเพลง เอาโปรเจกต์มันนะครับผม หนึ่งเพลง ลูกโป่งมาจากไหนนะ แก เอาใหม่ ฝากด้วยนะครับผม มันมีสองเพลงนะครับผมหนึ่งนะครับผมเพลงไม่ได้คิดนะครับผมจะมีแตมหลุยมีภู นะฮะ ฝากไปฟังด้วย นะฮะผมแล้วก็อีกหนึ่งเพลงเนี่ยเพลงอ่า ที่เป็นไงนะ ลืม <laughs> ซีดักนะฮะซีดักคืนนี้ต้องทำไงนะผมสามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะใครอยากดู เอ็ม วี ก็เข้าไปที่ช่อง Noah Entertainment นัวนะครับผมพิมพ์ N O แล้วก็เลขหนึ่ง O ตัว R นะฮะ สามารถเข้าไปฟังได้ แอล เอ ค่ะคืออะไรอ่ะ อยากชูสองนิ้วมีแรกหนึ่งหนึ่งเพลงและสองเพลงนี่สองนิ้ว โว้ คือเพิ่งรู้ คือเพิ่งรู้ จริงๆอ่ะมาลองของกันเปิดดูว่า มันจะปิวไหมถ้าปิวก็ฝันดีนะฮะทุกคนถ้าอะไรปิวนะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะพูดพูดพูดไปเรื่อยนะผมก่อนอื่นเลยฝันดีทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับผมฝันดีครับฝันดีครับดูแลสุขภาพด้วยจ้าอย่าลืมกินข้าวให้ครบทุกมื้อด้วยนะจ๊ะแล้วก็ เอ่อ ฟังเพลงของมันด้วยฝากโปรเจกต์มันด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมที่เอ้ยวันที่สิบหก สิบเจ็ดเลยสองวันเลย ที่ อ่าสยามมิวสิกเฟสนะครับผมสองวันนะฮะมาให้กำลังใจกันเยอะนะครับบอกเลยว่าโชว์ที่เราเตรียมไปเนี่ยแน่นมากรอดูดีกว่าไม่อยากจะพูด เลยเจอกันนะ มา เดี๋ยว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  เฮ้ย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอแก ถ้าทำสองอย่างพร้อมกันนะ และ ว้าว มิติใหม่มิติใหม่มิติใหม่มันต้องเพลงที่มีคำว่ารักเดี๋ยวนะมันต้อง มีเพลงอะไรบ้างนะ นี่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 เดี๋ยวค่อยกลับมาลองของแป๊บนึง เฮ้ย เป็นไงนี่อ่ะ อิ่มอ่ะอิ่ม <laughs> อิ่มเหมือนกัน นี่นี่นี่
ที่ยากเย็นเข้าใจรักคืออะไรยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกล แต่วันนี้
ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอ
ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่า
รักไม่ได้ยากเกินไป
กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่อง
น่ารักว่ะ น่ารักว่ะ นะทุกคนรับพอรับวันโนหนึ่ง มา จะลองของนะทุกคน หรือไม่ลองดี <laughs> ลิขสิทธิ์เขาแรงจริงนะแกขนาดเปิดในช่องตัวเองในไอจีตัวเองยังโดนเลยงงปะ อืม อิ่มแล้วคำสุดท้าย ฮันแน่ ไอ้น้อง เขาบอกว่าเวลากินข้าวนะฮะผม ห้ามพูดเพราะอะไรไหม เพราะว่า ถ้าสมมติเรากินข้าว แล้ว พูดไปด้วยเนี่ย มันทำให้เราง่วงครับผม มันจะเคี้ยวข้าวต่อไม่ได้มันจะติดคอ อิ่ม อิ่มแล้วเหมือนกันอยากส่งของขวัญนะเจลอันนี้ ดอกเหรอ ไอ้ปื้ดอยู่ไหนปื้ดอยู่ข้างหลัง ยังใส่โมจิผิดด้วยเองไอ้ปื้ดเป็นแมวเพื่อน ปื้ดไม่ใช่หมา อืม <laughs> กินได้ไหมแก แต่ถ้ามีแฟนแล้วไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แต่ถ้ามีแฟนแล้วเนี่ยถ้ามีแฟนแล้วอะถ้ากินแล้วพูดอะจะโดนแฟนด่า <laughs> อยากดูได้เห็น เจ็บปากก่อนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะ ได้แฟนสวย ก็มีแฟนอยู่แล้วแฟนสวยอยู่แล้ว แกยิ้มอ่ะรู้แกยิ้มอ่ะ แกยิ้มอ่ะ อืมที่เกียจกลับบ้านอ้าว กลับบ้านหน่อย กลับบ้านหน่อย จะแบนหน่อย เอาละทุกคนเดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้วนะครับผมตอนนี้ห้าทุ่มแล้วจะพยายามทำงานให้เสร็จก่อนตีหนึ่งเอ้ยก่อนเที่ยงคืนครึ่ง ห้าทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ นะ ไว้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวไว้ว่างๆมาไลฟ์ใหม่นะครับผมไม่ในนี้ก็ในต่ออย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ใหม่เจอด้วยนะครับผมเป็น G E L E R dot K แล้วก็มีเลขศูนย์อยู่ข้างหลังนะครับผมอันนั้นไม่ใช่แอคแฟนคลับหรือว่าแอคปลอมหรือแต่อย่างใดนะแอคจริงนะอันนั้นแหละ แอคจริงแอคจริงแอคจริงไปไหนทำงานต่อค่ะ ทำงานต่อยังไม่เสร็จเลยตอนนี้แก้งานอยู่นะจ๊ะ อย่าพึ่ง อ้าว อ้าว น้ำก่อนแล้วกันนะ มันขึ้น อ้าว จำใจเลยดิ อะไรอ่ะ 好声音，好声音，จริงจริงจริงจะ好声音 รู้จักเพลงนี้ไหมครับ 好声音，好声音จริงจริง แล้วผมสั่งหยุดหยุดเลย นั่งหยุดเลย ฟังไว้ฟังไว้บ๊ายบายฟันดี ตอนนี้เครื่องหยุดอยู่ทุกคน ทุกเหตุการณ์หยุดอยู่กับที่ อืมบ๊ายบายแต่ว่าจะไปแล้วทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำงานต่อนะครับ เดี๋ยว งานไม่เสร็จนะผมก็ฝากด้วยนะจ๊ะโปรเจกต์มันจ้าแล้วก็ฝากเอ่อเมนเข้าขวัญด้วยละกันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ใกล้ๆจะถึงนี้เนี่ยผมวันที่สิบหก สิบเจ็ดนี้นะครับผมอย่าลืมไปสนุกกันได้ที่ งานสยามมิวสิกเฟสนะครับผมสองวันเลยนะครับผมแต่ว่าวันโชว์เนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดนะไปแต่ว่าไปทั้งสองวันนะให้ไปทั้งสองวันไปสนุกกันนะเพราะงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแถมมีเป๊ปซี่แจกฟรีตลอดทั้งงานด้วยอย่าลืมไปรับกันเด้อ นอนไม่เพื่อนดีกว่า ไปแหละเจอกัน นะฮะ กูนะครับทุกคนเสียแค่